สวัสดีครับ วันนี้พามาดูกองปุ๋ยกองเดิมนะที่ผมทำไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ คือผมมีเวลาทำแค่ ครึ่งวันนะผมก็ทำไปได้แค่ครึ่งกองนะครับ ตอนนี้ ฝนมันตกนะครับ เห็นไหมท้องฟ้าคือเพิ่งจะหยุด มันทำอะไรไม่ได้รถตีดินก็ตีไม่ได้ดินมันแฉะนะครับ ผมก็เลย เห็นปุ๋ยมันยังทำไม่เสร็จก็เลยมาคุ้ยปุ๋ยดูนะครับ ซึ่งฝนตกหนักนะครับเป็นเวลา2 ชั่วโมงได้มั้ง ซึ่งตกตกหยุดหยุดนี่แหละ แล้วกองปุ๋ยกองเนี้ยผมก็เอากองไว้ เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นหญ้าสดนะครับเห็นไหมข้างบนเนี่ยอันนี้เริ่ม เราพรมจุลินทรีย์ไปข้างบนนะครับจุลินทรีย์ก็จะย่อย พวกหญ้าสดที่มีความชื้นนะครับ ส่วน ด้านล่างเนี่ยที่เป็นกองปุ๋ยเก่าที่ผมไม่ได้ผสมนะครับ มันจะมี กากอ้อยนะครับที่เราคั้นน้ำเสร็จแล้วก็มันแห้งนะครับ ทิ้งไว้แล้วผมก็ย่อยทิ้งไว้กองไว้อย่างเงี้ย ดูฝนตกมาเป็นผมทิ้งไว้เป็นเดือน2 เดือนแล้วเนี่ยยังข้างล่างยังไม่เปียกเลยเห็นไหม บางที่ถ้ามันโดนน้ำซึมลงมาได้มันก็จะ ชื้นจุลินทรีย์ก็จะย่อยนะแต่อันที่มันแห้งเนี่ย มันไม่ย่อยเลยนะครับเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะฮะเห็นไหม นี่คือเหตุผลที่เราต้องผสม นะครับผสมให้คลุกเคล้าให้มันมีความชื้น จุลินทรีย์จะทำงานนะครับ ซึ่งข้างใต้เนี่ยที่มันขาวๆนะมันยังมีความร้อนนะครับเราเอามือแตะเนี่ย มันรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนนะครับแต่ข้างล่างเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลยปกตินะครับ แต่ไอ้ที่มีมูลสัตว์แล้วก็จะมีหญ้าเนเปียนะครับ ที่เป็นลาขาวๆเนี่ยจะมีความร้อนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนกองปุ๋ยที่เราหมักไว้เนี่ย มันก็เริ่มย่อยนะครับ นี่เพิ่งผมคุ้ยจากฝั่งนี้นะฝั่งนี้มาใส่ฝั่งนี้ มันก็เลย ผสมกันดูสีขาวๆผสมกันด้วยนะเห็นไหม อันนี้ยังไม่ร้อนนะ มันจะสู้ฝั่งที่เราหมักไปแล้วไม่ได้นะฝั่งนี้มันหมักไปแล้วนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็จะมี ความชื้นนะครับ อยู่ ข้างล่างก็จะเริ่มเปื่อยยุ่ยนะครับ อันนี้คือมัน หมักไว้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วยังมีความร้อนอยู่เห็นไหม อันนี้คือ มีจุลินทรีย์ ย่อยนะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีความร้อน สูงเลยเพราะว่าถ้าเราคุ้ยไปเรื่อยๆมันก็จะร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมจะคุ้ยให้ดูข้างๆนิดนึงนะครับ มันก็จะมีไอร้อนขึ้นมานะครับเห็นไหม นะครับ ก็หมักไว้อย่างนี้แหละประมาณอีกสักอาทิตย์นึงแล้วก็เราก็อยากให้มันเร็วขึ้นเราก็ต้องมา พลิกกองนะครับกับกองอีกทีหนึ่ง มันจะได้ย่อยเร็วขึ้นนะแต่ถ้าเราไม่รีบเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ กองปุ๋ยเขาก็จะยุบตัวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอา พลาสติกคลุมไว้นะครับกันความชื้นให้ความชื้นให้อยู่ปกติเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนเนาะฝนมันจะตกมาเรื่อยๆถ้าเราปล่อยให้มันแฉะ เกินไปอ่ะจุลินทรีย์ก็ไม่ทำงานเพราะว่ามันจะเน่านะครับแล้วก็จะมี แมลงวันมาไข่นะเนาะ กองปุ๋ยเราก็จะเป็นหนอนนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นนะครับ แบบนี้เราไม่มีปัญหาเพราะว่าเราคุมไว้ก่อนนะครับ ความชื้นยังอยู่ปกติแต่มันปัญหาคือถ้าเราผสมให้มันเปียกเกินไปเนี่ยข้างล่างมันร้อนใช่ไหมครับมันก็ ไอมันก็จะระเหยขึ้นมาข้างบนมาถึงพลาสติกมันก็จะเป็นหยดน้ำ คุมข้างบนข้างบนก็จะแฉะนะครับ มันจะทำให้ ข้างบนเนี่ยไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่นะครับ แต่พอเรา คุยเข้าไปข้างล่างมันก็จะชื้นพอดีนะครับ ประมาณนี้ก็ให้มันสังเกตดูนะแต่ละรอบมันก็จะไม่เหมือนกันเราก็ จำหลักการคือให้ความชื้นมันพอดีนะครับ พอเราทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะชินเองนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาต สับปุ๋ยต่อแล้วก็ผสมคลุกเคล้าเรามากองฝั่งนี้นะครับ ให้เสร็จ แต่คงไม่เสร็จนะอีกสักประมาณชั่วโมงก็ไม่เสร็จมั้งเนี่ยผมทำคนเดียวนะ นี่ก็กองใหญ่เหมือนกัน ดูฝั่งนี้ยังไม่ได้ย่อยเลยนี่เป็นยอดอ้อยที่ผมเพิ่งตัดไปนะ ฝนมันตกนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ